AECNews for Intelligence.
ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNews กับดิฉันอติพร ทองอินทราชค่ะ ช่วงนี้ก็มาติดตามรับฟังประเด็นข่าวในช่วงเช้ากันค่ะ ทั่วทุกภาคฝนตกหนัก พายุดีเปรสชันเตรียมขึ้นฝั่งเวียดนาม ปราจีนยังวิกฤตมวลน้ำไหลท่วมซ้ำ รถไฟไทยประกาศงดเดินรถกรุงเทพอรัญ นายกเตรียมตรวจน้ำ 28-29 กันยายนนี้ ประสานชี้เศรษฐกิจโลกผันผวนอีกนาน ย้ำรัฐต้องทำให้นักลงทุนเข้าใจถึงสถานการณ์ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมตอนบนของประเทศไทย ทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และในช่วงวันที่ 28-29 กันยายนนี้ ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาผ่านภาคกลาง และภาคตะวันออก ส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนตกหนาแน่น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายก จันทบุรี และตราด จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยอันหนึ่งพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ยังคงมีศูนย์กลางอยู่บริเวณด้านตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์ คาดว่าพายุนี้จะมีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไป และมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 30 กันยายนถึง 1 ตุลาคม ซึ่งจะส่งผลกระทบให้ด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยมีฝนตกหนักได้ปราจีนยังวิกฤตมวลน้ำอุทยานเขาใหญ่ สระแก้วหลากท่วมซ้ำนางสาวจิตราพรหมชุติมา ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเผยว่า จากภาวะฝนตกหนักต่อเนื่อง ส่งผลให้น้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ระบายลงแควหนุมานจากอำเภอนาดี ที่ไหลลงสมทบกับมวลน้ำแควพระปรงที่ไหลมาจากจังหวัดสระแก้ว มารวมกันเป็นแม่น้ำปราจีนบุรี หรือต้นน้ำทำให้ปริมาณน้ำที่ล้นตลิ่งสูงเกินวิกฤตจากเดิมที่เกิน 25 เซนติเมตร เพิ่มสูงขึ้นอีก วัดระดับน้ำที่ต้นน้ำแม่น้ำปราจีนบุรีในอำเภอกบินบุรีที่เป็นจุดน้ำท่วมวิกฤต โดยน้ำในแม่น้ำสูงรวม 11.67 เมตร พื้นที่น้ำท่วมอำเภอศรีมหาโพธิ์ระดับน้ำ 9.76 เมตร และที่อำเภอเมืองระดับน้ำ 4.40 เมตร ทำให้น้ำที่ท่วมหนักอยู่แล้วในรอบที่ 2 เพิ่มสูงล้นตลิ่งอย่างรวดเร็ว หลากเข้าท่วมซ้ำในชุมชน บ้านเรือนติดกับต้นน้ำแม่น้ำปราจีนบุรี อาทิชุมชนตลาดเก่า ชาวบ้านรวมกว่า 220 ครัวเรือนต้องขึ้นไปอยู่บนชั้น 2 ของบ้านนายประภัส จงสงวน ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ขณะนี้ได้เกิดน้ำท่วมขังภายในแยกสถานีปราจีนบุรี ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ระบบการสื่อสารสัญญาณโทรคมนาคม เกิดอุปสรรคต่อระบบการเดินรถไฟ การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงประกาศงดเดินขบวนรถโดยสารชานเมืองที่ 279 เส้นทางกรุงเทพอรัญประเทศ ตั้งแต่ช่วงสถานีปราจีนบุรีถึงอรัญประเทศ และส่งผลให้ขบวนรถโดยสารที่ 276 เที่ยวเข้ากรุงเทพช่วงสถานีอรัญประเทศถึงปราจีนบุรี ต้องประกาศงดเดินรถไฟไปด้วย เพราะไม่มีตู้โดยสารรองรับ พร้อมกันนี้ยังได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อปรับเปลี่ยนการเดินรถให้อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนได้โดยรวดเร็วนายธีรัตน์ รัตนเสวี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ในวันที่ 28 และ 29 กันยายนนี้ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะเดินทางไปราชการจังหวัดปทุมธานี ปราจีนบุรี และศรีสะเกษ เพื่อตรวจสถานการณ์น้ำ พบปะให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัย รวมทั้งมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยในวันที่ 28 กันยายน นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปยังจังหวัดปทุมธานี และผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีจะบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่ จากนั้นนายกรัฐมนตรีจะให้แนวทางการให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยกับส่วนราชการ รวมถึงส่งมอบและปล่อยคาราวานเรือ และอุปกรณ์กู้ภัยจำนวน 360 ลำ ให้แก่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 18 เขตทั่วประเทศจากนั้นวันที่ 29 กันยายนจะเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์จากกองบินตำรวจ ไปยังอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี เพื่อพบปะให้กำลังใจผู้ประสบภัย และมอบสิ่งของช่วยเหลือ และเดินทางต่อไปยังจังหวัดศรีสะเกษ โดยจะรับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ จากนั้นเดินทางต่อไปยังจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีก่อนเดินทางกลับ นายประสาทไตรรัตน์วรกุล ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เปิดเผยว่า ปัญหาความผันผวนของเศรษฐกิจโลกจะยังเป็นเช่นนี้อีกพักใหญ่ ซึ่งมาจากวิกฤตเศรษฐกิจของกลุ่ม G3 ที่เป็นกลุ่มเศรษฐกิจขนาดใหญ่ยังไม่ดีขึ้น ส่วนความเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทในช่วงที่ผ่านมานั้น เคยแข็งค่าไปที่ 28 บาทต่อดอลลาร์ และค่าเงินก็อ่อนค่าอย่างรวดเร็ว แสดงให้เห็นว่าค่าเงินบาทนั้นมีความอ่อนไหวจากภาวะเศรษฐกิจโลกนอกจากนี้มาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณ QE ของสหรัฐ น่าจะมีการปรับในลักษณะค่อยเป็นค่อยไป และแน่นอนว่าถ้าหากเศรษฐกิจดีขึ้น สหรัฐก็พร้อมที่จะลดปริมาณ QE ลง ถึงแม้ว่าในขณะนี้ยังยืนยันที่จะใช้ปริมาณ QE แบบเดิมอยู่ แต่ทางธปท.ก็ได้ติดตามอย่างใกล้ชิด เพื่อไม่ให้ความผันผวนนั้นกระทบกับภาคเศรษฐกิจนายประสานกล่าวว่าสิ่งสำคัญคือ ประเทศไทยจะต้องรักษาความยืดหยุ่นของนโยบายที่มีอยู่โดยรักษาให้มีพื้นที่ยืดหยุ่นเชิงนโยบายที่เพียงพอ ในแง่ของนโยบายการเงิน ทั้งความสามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้อย่างเหมาะสมตามสภาวะเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการมีเครื่องมือและมาตรการดูแลเสถียรภาพระบบการเงินในแง่ของนโยบายการคลัง ที่มีความพร้อมจะใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยจำเป็นต้องรักษาการขาดดุลและระดับหนี้สาธารณะไม่ให้สูงจนเกินไปอย่างไรก็ตามรัฐบาลจำเป็นที่จะต้องสื่อสารให้นักลงทุน และตลาดเข้าใจอย่างชัดเจนถึงสถานการณ์ และมุมมองต่อภาคเศรษฐกิจของการเงินของภาครัฐบาลควบคู่กันไป ตลอดจนหมั่นสำรวจตัวเองไม่ให้มีจุดอ่อนที่ทำให้เกิดการสูญเสียความเชื่อมั่น ทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNEWS ได้ใหม่ค่ะ
AECNews for Intelligence.